สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสำโรงค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บผักกระเฉดน้ำค่ะ เอาไปใส่คอกกบ กบอัน ว่าสิเลี้ยงกบอันอยู่บนบกไหมค่ะ ซื้ออันตาข่ายอันสีอัน น้ำเงินมาไหมค่ะ จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า มาเด้อจ้า มาลุ้นกันว่าสิเลี้ยงได้บ่ สิเฮ็ดสำเร็จบ่ค่ะ เป็นกำลังใจให้โฟกัส ให้ยายอัน ให้ออโต้แหน่เด้อจ้า พาข้าไปเก็บผักกระเฉดน้ำ น้ำ ไป ไป
นี่เด้ ตอนไหนดิ
เอาดีๆ เด้อ มาวันนี้ มาสิให้เขาเบิ่งนี่ก่อน
บ่ลงดอก
อย่าลง อย่าลง
นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน เดี๋ยวจังลง เดี๋ยวจังลง นั่งรอ นั่งรอก่อนแป๊บนึง แกสิก็ค่อยเรียน
ว่าแม่ผักบุ้ง
บ่ต้องไปคิด เพราะว่าเห็นผักมันมีบ่
โอ้ เป็นหยัง แน่ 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 อีปิงหลาย อีปิงหลาย ขึ้นไป ขึ้นไป โก้ ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ โก้ โก้ เอาน้องขึ้นไป โก้
อยากไปเทิงหลุดเด้ นี่ เจ้า เดี๋ยวเพิ่งลง หาไปลง หาไปลงสาอื่นเนาะ เดี๋ยวมาลงสาอื่น ก็กินปลาเสียบเลย มันอยู่ ให้ผักบุ้งไปนำเลย
มันเปล่าไปใส่กบเลย
ยังไปลงสาอื่น ลงสาอื่น เออขาลงสาอื่น อาทิตย์ตกแล้ว
นี่จ้าสิพาพี่น้องขึ้นไปบนนั้น เนินดินนั้นสูงๆอะจ้ะ
เฮ้ยภูเขา
อิหยังก่อเขาเอิ้นภูเขาเตี่ยออโต้
ภูเขา
เดี๋ยวสิพาอันขึ้นไปข้างบนจ้าไปเบิ่ง ท้ายเบิ่งพระอาทิตย์ตก
เร็วๆมันสิบ่ทันพระอาทิตย์ตกเร็วอยู่เดี๋ยวขึ้นแล้วกัน
ไปกันค่ะ นะคะพี่น้องงามบ่ ที่จริงมันขึ้นไปข้างนั้นได้อีกแต่ว่าหนูขึ้นไปบ่ได้ นี่แต่ออโต้ขึ้นได้ ระวังเด้อ
คนเซียนเรียนมา
ครับ ลิงหน่อย ถือค่ะบรรยากาศรอบๆ อยู่สระหนองใหญ่เด้อค่ะเนี่ย
เอากล่องมา ว้า เอาลงนี่เด้อ
ลงมาลงมา
โจ้ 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 ลงไป โจ้ โจ้
คนน้อยยิ้มหวานจ้า
โจ้
หวาน
โจ้ โจ้ โจ้
อุ้ย พอ ไปค่อยๆ <laughs> ไปเก็บอันผักเกษตรน้ำจ้ะ
เรียกใครได้ไหมอ่ะ เรียกใครได้
เออไปเบิ่งหญ้าสายก่อนเบิ่งหญ้าสายก่อน
เรียกใครได้
ขอขี่รถไปเบิ่งหญ้าสายก่อนจ้ะเราไปเกี่ยวหญ้า นะคะเราได้เอาหญ้าไปนำ นี่น้องเนี่ยเขาอันเลี้ยงกุ้งด้วยจ้ะ กบประมงเอากุ้งมาลง แวะมาเอาหญ้าให้ย่าจ้ะ
โอ้โห กัดมือ ปานปาน
ครับ เหมือนสองพี่น้องซ้อนท้ายกัน <laughs>
กัดเอวเอว
อ้วน
ไปหาแม่ป่ะ
ย่านี่ของผู้ใดเนี่ย
ไหน
เนี่ย
งาพวนบางงานของคุณ
ก็สิปลูกอีหยังเนี่ยแล้วก็เอาฝุ่นมาไว้
คนที่ปลูกยานะที่ปลูกม้วน ปลูกยาเขาร้านยังไงแต่ยาคนนั้นเขา
ตั้งแต่
คนนั้นคน
นะ
เหี่ยวเหี่ยวคน
อันนี้สวนม่อนเพิ่นจ้ะ สวนม่อนงามจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำใส่เองจ้ะเพราะข้างล่างมันก็เป็นสายใหญ่เพิ่นสูบใส่เอง สวน ม่อนเพิ่นก็เลยงาม งามบ่คะ ครับ
เอาแล้วนอนหรือไรตั้ง
เอาบักลาขนเตี้ย ปาด ลงเบิ่งหน่อยเนาะหน่อยๆยก ถุงหญ้า คือเก่งแท้
เก่งแท้ ไปบ่ ลงกบไป
กบบ้านในเบิ่งอยู่ยา
ไปว่าไปหันไปเรียบ่กบมัน ตอนเขาเคี่ยวหัวแกดอก
เดี๋ยวยาสายสิพาไปแวะเบิ่งกบ กบของผู้ใดของปู่หมายเตี่ย
ไหน
คุณน้าแข็งแรงแท้วะ โอ้ยหล่น
นั่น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 
<laughs> เก็บใส่เก็บใส่
เอาไหม ตัดออกมาน่ะ
เดี๋ยวเขาไปอุ้มนอนก็ใส่
เอาไปแบกไปแล้วป้าเก็บให้
เราไม่เจ็บหัว
แบกไปแล้วป้าเก็บให้
ไปได้บ้าง
หาเฮีย
หน้ามา เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ยิบไปอีกก็
ป้าเลี้ยงงัวเนี่ยไปเกี่ยวหญ้าซอยป้าเด้อ <laughs> คันป้าเลี้ยงงัวเกี่ยวหญ้าซอยป้าเด้อ
นั่นเองว่า
หัวตัวกับมีแม่หัวตัวกับมีมันเด้อ
<laughs>
เอากันเกี่ยวน้ำเหลา
อันพักกันสิได้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
น้อยแท้
เอาซ้ำนี่ล่ะ ผักกระเฉดน้ำ
เอาเงามันไปกินที่อ้างตัวเนาะ
อาสมัย เริ่มคำหรอ
เริ่มค่ำแล้วจ้ะเริ่มมืดแล้ว
ไปว่างกบสีทันมั้งนี่
ไปเบิ่งข้าวเดียวมาอย่าเบิ่งว่ากินมะนาวมา
ฮะมา
เดี๋ยวเชียงหัวเข้าไปเด้อ เอาตัวคนใหญ่ก็แบบ
ป้าค่ะไปพ้อกันย้วนบองเพิ่นเลี้ยงกบได้เที่ยเดียว ทางก่อนเพิ่นเบิ่ง
ว้าว ว้าว โคตรงาม งามคักงามแน่
บรรยากาศยามแลงอีสานบ้านเฮาจ้า
อากาศดีบ่ งามคักงามแน่ อันเห็นนี่เอ้ยค่ะขายอยู่หมู่บ้านนี่เอ้ยมีความสุขจัง ไปเบิ่งกบกันนะครับ
เยอะเยอะนะ ทำไมขอมากบยังเด้อทำแล้ว
ขอเบิ่งกบในอยเด้อจ้า
ทำมา
โอ้ยมืดแล้วมืดแล้ว
มาสิมาเนาะไม่ได้ของเลย ช่วยลง เด้ เอาสอง ตอนควรรับพอใช่นี่พอหัวพี่แล้วบอก
จัดไป 10 ตัว
ผมไปทางนั้นเลยนี่เราตัว ขนาด
เพื่อนน่ะเต็มดูบ้าง
ทำไมอยาก
เดี๋ยว
บ้าง
ว่าไม่เที่ยวอ่ะไม่มีแถวกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ฮวกจ้ะ
ตอนพ่อหัว
บ่มีบ่มี
ฮวก
หัวหัวมัน
พี่พี่หัวใหญ่ไปหรอ
หมดแล้วนี่ เห็นว่า
อันนี้กบ
แม่มากี่ลำ
ตั้งถึงมาขนาด
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ตากบ
ดูแลลูกก็ลูก นี่ดี โอ้สุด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 
อันนี้เพิ่นเลี้ยงในสระ แต่อันที่หนูสิเลี้ยงหนูสิเลี้ยงอันอยู่บนบกจ้ะ
ตัวนี้ตัวไปอ่ะ
นี่จ้ะเพิ่นเลี้ยงในสระจั่งซี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เดี๋ยว
ไป
คือว่าเดี๋ยวก็ไม่ผดังขาดออกประเดี๋ยวตรงนี้อะไรกันนั่นเลย
มันออกบ่นี่ยามันเต้นออกบ่คันมันขาดจั่งซี้
มันกระมวลออกมันผดังขาดกระมวลออกนี่เป็นยังหลังเนื้อเป็นยังข้างใต้เหรอ
เด้อ แอะเด็กน้อยแอวแล้ว
มันค่ำแล้ว อากาศดีๆไม่รู้ไหม
ป้าค่ะเดี๋ยวมื้อใดอัน ว่างๆเดี๋ยวหนูสิออกมาใหม่จ้ะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ กลับบ้านเรา มึงบักดีด้วยไปสตาร์ทรถไปหาแล้ว
ทำไม่พูดนั่นแหละ
โอ้ มานั่ง